หนุ่มคนนี้ครับคุณผู้ชมฮะเป็นหนุ่มที่เคยไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์วัย 29 ปี ตอนนี้เขาได้รับการช่วยเหลือกลับมาที่ประเทศไทยแล้ว ตัดสินใจฮะสำนึกผิดฮะก็เลยมีการตัดสินใจที่จะเข้าพิธีอุปสมบทเพื่อบวชนะครับเพื่อจะขออโหสิกรรมให้กับเหยื่อครับโดยเขาอ้างว่าตัวเขาเองนั้นถูกหลอกไปทำงานครับ นี่ฮะคุณผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายต้นไม้อายุ 29 ปีนะครับเป็นชาวจังหวัดชลบุรีครับเข้าทำพิธีอุปสมบทที่วัดแห่งหนึ่งในอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีครับซึ่งก่อนเข้าพิธีนั้นเจ้าตัวบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหางานทางโซเชียลมีเดียครับแล้วก็มีคนเข้ารับทำงาน แต่คุณผู้ชมฟังตรงนี้ฮะปรากฏว่านายจ้างเนี่ยอ้างกับนายต้นไม้บอกว่า งานเนี่ยเป็นงานโทรตามหาพัสดุให้กับลูกค้าสุดท้ายไม่รู้มาก่อนครับว่าเป็นการทำงานให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยนายต้นไม้ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยถูกบังคับให้โทรหาเหยื่อครับและต้องทำยอดให้ได้ตามเป้าถ้าไม่ได้หรือว่าทำผิดกฎก็จะมีการทำร้ายร่างกายและตัวเองนั้นถูกบังคับให้ทำงานนานถึง8เดือนครับจนสุดท้ายพยายามติดต่อขอความช่วยเหลือและสามารถที่จะกลับมาได้เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งนี้ครับตัวนายต้นไม้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเห็นข่าวของเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายเนี่ยที่ถูกหลอกให้โอนเงินบางรายเป็นโรคซึมเศร้าบางรายหนักถึงขั้นคิดสั้นฆ่าตัวตายรู้สึกสำนึกผิดจึงตัดสินใจบวชครับเพื่อหวังอุทิศบุญกุศลนะครับให้กับผู้ที่ถูกหลอกแล้วก็ฝากถึงเหยื่อเนี่ยนะครับขอให้ท่านอโหสิกรรมให้ด้วยเพราะตัวนายต้นไม้บอกว่าผมเองเนี่ยไม่มีเจตนาที่ทำไปเนื่องจากถูกบังคับครับ
รู้สึกผิดนะครับ เพราะว่าเหยื่อส่วนใหญ่เนี่ยก็คือที่เขาโดนหลอกเงินไปเนี่ย บางคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะครับ บางคนถึงกับหมดสติเข้าโรงพยาบาล บางคนถึงขั้นทำร้ายร่างกายตัวเองถึงขั้นเสียชีวิต ผมก็เลย อยากจะกลับตัวกลับใจนะครับ มาบวช ก็ขอให้พวกท่านอโหสิกรรมให้นะครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราไม่ได้เจตนาที่จะทำ แต่ที่เราทำไปเพราะเป็นหน้าที่นะครับแต่ถ้าเราไม่ทำเราก็โดนทำร้าย
ขณะที่ประธานมูลนิธิดาวเหนือครับดร.พิมพ์ไหมศักดิพัฒน์โภคินนะครับบอกว่าตัวนายต้นไม้เนี่ยมีการติดต่อผู้สื่อข่าวทางโซเชียลมีเดียครับจนได้รับการช่วยเหลือให้กลับมาที่ประเทศไทยนะครับซึ่งทางคุณพิมไหมเองก็บอกว่าได้พาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วแต่ว่ายังไม่มีความคืบหน้านายต้นไม้จึงอยากให้ทางคุณพิมไหมเนี่ยเป็นเจ้าภาพบวชให้เพื่อเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับผู้เสียหายนะครับขณะเดียวกันก็มองว่าปัญหาเนี่ยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่สร้างความเสียหายกับประเทศเป็นอย่างมากเนี่ยต้องแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับกรณีของนายต้นไม้ในมุมหนึ่งก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เขารู้สึกสำนึกผิดกลับใจนะครับอนุโมทนาบุญแล้วกันแล้วก็ในเมื่อตัดสินใจกลับประเทศไทยตัดสินใจบวชเหมือนกับเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ขอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ไม่ทำสิ่งผิดอีกนะครับส่วนคุณผู้ชมเราก็เตือนกันทุกวันฮะเดี๋ยวโมโนข่าวเช้าช่วงที่2วันนี้เราก็ต้องเตือนอีกฮะเรื่องของปัญหา แก๊งคอลเซ็นเตอร์มีทุกวันจริงๆนะแล้วทุกวันนี้มันมีวิธีการหลอกที่มันแนบเนียนขึ้นไปอีกมากๆเลยฮะคุณผู้ชมครับ